อุ้ยตายแล้วพี่นิด ฉันก็นึกว่าใครซะอีกนะ ที่แท้ก็เป็นพี่นี่เอง แล้วเนี่ยมาบ้านฉันทำไม แล้วทำไมสภาพถึงได้สกปรกมอมแมมขนาดนี้ล่ะพี่ ตายแล้ว มีหนำซ้ำยังมีกลิ่นประหลาดประหลาดตามมาด้วย นี่พี่อย่าคิดมาอยู่บ้านฉันเลยนะสภาพแบบเนี้ย บ้านฉันไม่ต้อนรับหรอกนะ ไป กลับไปได้แล้ว
ถ้าไม่ใช่เพราะมายโทรบอกฉันว่ามายมันท้องและมีอาการแพ้หนักมากมายมันอยากกินอาหารจากบ้านเราฉันก็แค่จะเอาของมาให้ลูกสาวฉัน ไม่งั้นเนี่ยฉันก็คงไม่มาเหยียบที่นี่หรอก
ไออาหารบ้านนอกของพี่นะมันจะดีอะไรนักหนาฮะ แล้วอย่างฉันสูงส่งขนาดเนี้ย ก็คงไม่กินของอะไรที่มันแผลงๆแบบนี้หรอก แล้วอย่างลูกหลานฉันเขาคงไม่ชอบอะไรแบบนี้หรอกพี่เอากลับไปเถอะไป
ของที่ฉันเอามามันก็เป็นของที่มายสั่งมาทั้งนั้นแล้วมันเกี่ยวอะไรกับแกด้วยแกหลบไปซะฉันจะเข้าไปหามาย
นี่มายมันก็แค่แพ้ท้องนะทำไมต้องทำตัวอ่อนแอขนาดนี้ด้วยฮะผู้หญิงท้องใครๆก็แพ้กันทั้งนั้นแหละ แล้วทำไมต้องทำตัวพิเศษกว่าคนอื่นด้วย
นี่ฟ้าแกพูดแบบนี้มาได้ยังไงลูกที่อยู่ในท้องอ่ะมันคือหลานของแกนะแกก็ต้องดูแลมายสิแกรู้ไหมบ้านไหนที่เขามีลูกสะใภ้ที่ท้องอ่ะเขาดูแลอย่างกับไข่ในหินแต่ดูเหมือนบ้านแกจะเหมือนเป็นภาระมากกว่า
พี่นิด พี่อย่าลืมนะที่ลูกชายฉันแต่งไมค์เข้ามาในบ้านเพราะมาดูแลฉันไม่ใช่ให้ฉันไปนั่งดูแลไมค์แล้วตอนเนี้ย ไมค์มันทำอะไรฉันถามหน่อยวันๆอยู่แต่บ้านห้องหอก็ไม่ทำความสะอาดพอฉันใช้นิดใช้หน่อยก็บอกว่าเหนื่อยบ้างท้องบ้างและตอนฉันท้องน่ะฉันยังทำงานทุกอย่างเลย ฉันว่าไมค์น่ะมันอ่อนแอเกินไป แล้วอย่างพี่นิดนี่มันในเมืองอยากกินอยากใช้อะไรขอแค่มีเงินจ่ายทุกอย่างก็จัดสรรได้หมดอ่ะ แล้วเนี่ยหอมหิ้วอะไรมา อย่าบอกนะว่าที่มาแบบนี้เป็นเพราะเยมายอยากให้พี่มาอยู่ที่นี่ใช่ไหม
นี่ยายฟ้าแกพูดจากับฉันดีๆหน่อยนะถึงว่าฉันเป็นคนบ้านนอกแต่ฉันก็มีมารยาทกว่าแกเยอะ
อย่างน้อยก็ยอมรับเนาะ ว่าจะมาเกาะบ้านฉันอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ที่พี่ยอมให้ลูกสาวพี่มาแต่งงานกับลูกชายฉัน เป็นเพราะพี่อยากย้ายมาอยู่ที่นี่ทั้งครอบครัวใช่ไหม
นี่ยายฟ้าแกจะดูถูกฉันมากเกินไปแล้วตั้งแต่มาแต่งงานเข้ามาบ้านแกพอฉันเข้ามาหาลูกสาวฉันฉันก็ซื้อของอะไรเยอะแยะมามากมายแต่พอฉันกลับบ้านฉันก็ทิ้งเงินมาให้ลูกสาวฉันด้วยซ้ำแกคิดว่าฉันมาเอาเปรียบแกอีกเหรอฉันไม่เคยมาเป็นภาระให้แกเลยสักครั้ง
ถ้างั้นก็ลองตอบฉันมาดูสิ วันก่อนวันเกิดพี่นะเยมายมันซื้อกำไลทองให้พี่ใช่ไหม แล้วมีหน้ามาพูดนะว่าไม่ได้อยากได้อะไรจากบ้านฉัน ฉันขอบอกไว้เลยนะตราบใดที่ฉันยังอยู่ที่นี่แล้วก็พี่ไม่มีสิทธิ์มาอยู่บ้านฉันแน่
ยายฟ้าแกพูดแบบนี้มันเกินไปแล้วนะเงินที่มายซื้อกำไลมันก็เป็นเงินของมายใครเป็นคนตั้งกฎเหรอว่าลูกสาวแต่งงานออกไปแล้วไม่มีสิทธิ์ซื้อของให้แม่ตัวเองอย่างนั้นเหรอ
แต่ตอนนี้ มายมันแต่งมาอยู่บ้านฉันละเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าไม้เป็นคนของบ้านฉันมันก็ต้องมีหน้าที่ทำตามที่ฉันพูดก็แค่นั้นอะ
แกต้องเข้าใจนะมายก็แต่งงานเข้าบ้านแกไม่ใช่แปลว่ามายถูกขายเข้ามาในบ้านแกและอีกอย่างกำไรที่มายซื้อมาให้ฉันฉันก็โอนคืนลูกสาวฉันไปหมดแล้วถ้าฉันรู้แบบเนี้ยฉันไม่ให้มายแต่งงานกับลูกชายของแกหรอก
นี่พี่นิด ฉันถามหน่อยเถอะไอ้ของฝากบ้านนอกพี่เนี่ยมันจะมีดีเลยนักหนาฮะ คนบ้านนอกอย่างพี่นี่รายได้ก็คงจะมาจากทำสวนทำไร่สินะ คงไม่มีเงินมากมายหรอกไหนหลักฐานที่บอกว่าคืนเงินให้มายเนี่ยไม่เห็นจะมีเลย ฉันนี่โคตรอายคนจริงๆที่ต้องเป็นญาติกับพี่เนี่ย พอไม่ต้องพูดแล้วกลับไปได้แล้วไป
นี่มีอะไรกันหรือเปล่าคะเนี่ยทำไมมายืนหน้าบ้านแบบนี้ล่ะคะ แม่คะเข้าบ้านกันค่ะ
ฮัลโหล
ตะเลิด
ค่ะ เดี๋ยว แม่นั่งก่อนนะคะ โอ๊ย แม่คะ มายคิดถึงแม่มากเลยนะคะ นี่ตอนนี้อ่ะมายก็แพ้ท้องหนักมากกินอะไรไม่ค่อยลงเลยค่ะ
มายลูกแม่เอาของที่มายชอบอ่ะมาให้มายทั้งนั้นเลยนะลูกแต่ยายฟ้าไม่ยอมให้แม่เข้าบ้านหาว่าแม่เอาของสกปรกมาให้มายกิน
แม่คะ ที่แม่มายพูดเนี่ยเรื่องจริงเหรอคะแม่พูดกับแม่มายแบบนั้นเหรอคะ
นี่มายฉันทำเพื่อแกนะไออาหารนั่นน่ะไม่รู้สะอาดหรือเปล่าเกิดแกกินเข้าไปแล้วท้องเสียขึ้นมาเดี๋ยวก็ยุ่งไปกันใหญ่
นี่ฟ้าแกดูถูกฉันตั้งแต่แรกเลยนะแกหาว่าฉันแต่งตัวสกปรกมอมแมมแถมยังกลัวว่าฉันจะมาเกาะบ้านนี้กินอีก
พี่นิด ฉันเป็นคนในเมืองนะ ฉันเป็นคนรักสะอาด ถ้าเกิดว่าให้มาอยู่ร่วมชายคากับพี่แล้วก็ฉันคงอยู่ด้วยไม่ได้หรอก
พอได้ละยายฟ้าก็อย่ามาพูดว่าฉันแบบนี้นะแกแต่งตัวดูหรูหราแต่ข้างในของแกดำยิ่งกว่าตูดหม้อซะอีกถึงแม้พวกฉันจะเป็นคนบ้านนอกคนบ้านนอกก็ไม่ได้ต่ำต้อยกว่าแก พวกฉันหาเลี้ยงตัวเองด้วยน้ำพักน้ำแรงสุจริตถ้าไม่มีชาวไร่ชาวนาแบบพวกฉัน และคนในเมืองอย่างพวกแกจะมีอะไรกินคนในเมืองมันน่าภูมิใจอะไรนักหนา
มันก็ใช่อยู่หรอกนะ อาหารที่พวกเรากินก็มาจากบ้านพี่ทำทั้งนั้นอะ แต่พวกพี่ทำเนี่ยก็เพื่อแลกเงินไม่ใช่เหรอ สำหรับพวกฉันล่ะพวกฉันมีเงินอยากซื้ออะไรแล้วก็ซื้อได้แต่ในขณะพี่ล่ะ พี่ก็คงจะเป็นชาวนาตลอดชีวิตใช่ไหม ไม่มีปัญญาซื้อบ้านหลังโตๆเหมือนพวกฉันหรอกนะ พี่นิดฐานะเรามันต่างกันมากนะพี่ฉันมีเงินฉันมีสิทธิ์จะหยิ่ง
คนไม่มีความเป็นมนุษย์แบบแกฉันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแกไม่รู้บ้างหรอต่อให้แกมีเงินเยอะแยะมากมายแค่ไหนแต่ถ้าไม่มีชาวไร่ชาวนาปลูกข้าวให้แกแกจะกินอะไรแกรังเกียจคนบ้านนอกขนาดนี้และแกให้ลูกชายของแกมาแต่งงานกับลูกสาวฉันทำไมและแกทำไมไม่หาผู้หญิงในเมืองแต่งงานกับลูกชายแกไปเลยล่ะ
จริงๆฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าลูกชายของฉัน มันโดนป้าใหญ่ท่าไหน ถึงได้ยอมตัดขาดจากครอบครัวเพื่อมาแต่งงานกับมายให้ได้ ถ้าเกิดว่าลูกชายฉันมันยอมเชื่อฟังฉันตั้งแต่ตอนแรกไปแต่งงานกับผู้หญิงในเมืองหลวงที่มันสีสวยรวยๆกว่านี้ ป่านนี้ชีวิตลูกชายฉันก็คงจะดีขึ้นกว่านี้ร้อยเท่าพันเท่าละมั้ง
มายมายบอกแม่มาตรงๆเลยนะลูกตั้งแต่มายแต่งงานน่ะมายอยู่ยังไง และคนที่เนี่ยมันรังแกมายไหมและมันดีจริงอย่างที่มายพูดหรือเปล่า
พี่นิด พี่มาถามลูกสาวพี่ต่อหน้าฉันแบบเนี้ย มันหมายความว่ายังไง
แล้วทำไมแม่มายถึงจะถามต่อหน้าแม่ไม่ได้ล่ะคะ ที่ผ่านมาแม่ทำอะไรกับมายไว้บ้างเนี่ย แม่เองก็รู้อยู่แก่ใจ ตั้งแต่ตอนที่มายยังไม่ท้อง แม่ทำอะไรกับมายไว้บ้าง แม่ลืมไปหมดแล้วหรือไงคะ แม่โยนเสื้อผ้าโยนถุงเท้าใส่หัวมายสั่งให้มายซักผ้าให้ แค่นั้นยังไม่พอ แม่ยังให้มายเตรียมน้ำมาล้างเท้าแม่อีกทุกวัน มายต้องทำงานอยู่ที่ทำงานทั้งวันกลับบ้านมามายก็ยังต้องทำความสะอาดบ้านให้แม่คอยดูแลแม่เป็นอย่างดีถ้าเกิดมายไม่ทำแม่ก็จะแกล้งทำตัวน่าสงสารร้องไห้ แล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ที่มายทำงานบ้านเสร็จทุกอย่างแล้ว แต่มายคงทำเสร็จเร็วไปหน่อยแม่ก็ทำให้บ้านมันรกอีกครั้ง ตอนแรกเนี่ย มายคิดว่าแม่ก็คงบังเอิญเดินเตะนู่นเตะนี่ทำให้บ้านรก แต่เปล่าเลย พอมายไปได้ยินคำพูดที่แม่พูดกับเพื่อนบ้าน มายก็รู้เลยว่าทุกอย่างที่แม่ทำมันคือความตั้งใจของแม่เอง แม่บอกว่านางคนนี้เนี่ยให้อยู่ว่างๆไม่ได้หรอก ต้องให้มันทำงานบ้านสักบ้าง คนบ้านนอกมันแรงเยอะ ต้องใช้งานมันให้คุ้ม จริงไหมคะแม่
เกฟ้าแกทำอย่างนี้กับลูกฉันได้ยังไงฉันเลี้ยงลูกฉันมาฉันไม่เคยให้ลูกฉันทำงานหนักแบบนี้เลยแกแต่งงานลูกฉันมามาใช้ลูกฉันเหมือนทาสอย่างนี้เหรอและอย่างเงี้ยแกจะให้ฉันยอมได้ยังไง
แล้วพี่จะทำอะไรฉันได้ล่ะลองพี่มาแตะตัวฉันสิฉันจะแหกปากให้ชาวบ้านชาวช่องแถวนี้รู้ให้หมดเลยและฉันจะทำให้ลูกชายฉันรู้ว่าไอ้เมียที่มันเลือกเข้ามาเนี่ยมันเป็นนิสัยยังไงแล้วแม่ยายมันมีนิสัยยังไง
แม่คะ ไม่ต้องเอามาเป็นอารมณ์หรอกค่ะ แม่พูดกับเขาไปเนี่ย ก็เสียอารมณ์ตัวเองเปล่าๆเสียเวลาเปล่าๆ ในเมื่อแม่ไม่เคยพอใจในตัวมาย ดูถูกมายว่ามายเป็นคนบ้านนอก งั้นแม่ก็ช่วยไปบอกพี่น็อตด้วยนะคะ ว่าพรุ่งนี้ ไปเจอกับมายที่อำเภอ เราสองคนไปหย่ากัน อย่างมันจะได้จบสักที แม่จะได้สมหวังไงคะ สะใภ้บ้านนอกคนเนี้ย จะได้ไม่ต้องอยู่ในบ้านหลังนี้ขวางหูขวางตาแม่อีก
ก็ลองดูสิอยากหย่าก็หย่าไปเลยคิดว่าฉันจะกลัวเหรอแล้วแกอย่าคิดนะนางไม้ว่าลูกชายฉันจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีแก บ้านรถแล้วก็เงินสดที่นี่น่ะแกไม่มีสิทธิ์เอาไปแม้แต่สตางค์แดงเดียวถ้าจะออกไปก็ต้องออกไปตัวเปล่าเท่านั้น
ยายฟ้าแกใจร้ายมากเลยนะแกจำไว้เลยวันหนึ่งแกจะต้องเสียใจ มาย เรากลับบ้านกันเถอะลูกฉันไม่น่ายกลูกสาวให้แต่งงานกับบ้านแกเลย
ไปค่ะแม่
ไปแล้ว
<laughs> ในที่สุดอีนางลูกสะใภ้บ้านนอก ก็ออกจากบ้านฉันได้สักที <laughs>
ไม่ไม่แม่ครับเดี๋ยวก่อนครับ
พี่น็อต
มาย วันนี้พี่ขอโทษมายนะที่พี่ไม่ได้มาปกป้องมาย พี่จะไม่ยอมหย่ากับมายเด็ดขาด ที่พี่แต่งงานกับมายเพราะว่าพี่รักมายไม่ใช่เพราะว่ามายมาจากที่อื่น มายอย่าหย่ากับพี่เลยนะพี่รักมายจริงๆ
แต่ต่อให้พี่ไม่ยอมหย่ากับมายยังไง แม่พี่เขาจะยอมเหรอคะ
พี่ไม่สนอะไรแล้วมาย พี่จะไม่กลับไปบ้านหลังนั้นอีกแล้ว พี่เก็บของมาหมดแล้ว เราไปอยู่ด้วยกันนะมาย แม่ครับ ผมขอเข้ามาเป็นลูกชายแม่ในบ้านอีกคนได้ไหมครับ
ได้สิลูกน็อตยังไงน็อตก็เป็นลูกเขยที่ดีของแม่อยู่เสมอ
ขอบคุณนะคะพี่น็อต ขอบคุณที่เลือกมาย ขอบคุณที่รักมายมากขนาดนี้
ไปเราไปกัน
ไปลูก
แล้วแบบเนี้ยฉันจะอยู่ไปทำไมฮะมีบ้านมีรถมีเงินแต่ไม่มีความสุขไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานก็หนีกันไปหมดแล้วแบบนี้ฉันจะอยู่ทำไมอ้าย แล้วแบบนี้ฉันอยู่ยังไง
คนที่เห็นค่าเงินมากกว่าผู้อื่นก็ไม่สมควรที่จะมีใครอยู่ด้วยอีกเลย